บูโฟเฟซิน ยาคุมไข่แมลง แมลงศัตรูพืชจะพัฒนาจากไข่เป็นตัวเต็มวัย ในระยะไข่คือระยะเริ่มต้นของศัตรูพืชหรือว่าแมลงนะครับ เนื่องจากไข่จะไม่เป็นอันตรายต่อพืช จึงเป็นช่วงเวลาดีที่สุดในการควบคุมและก็กำจัด โดยการใช้ยาประเภทยาคุมไข่ ซึ่งยาคุมไข่ก็คือยาที่ฉีดพ่นไปที่ตัวแมลง แต่ยาจะไม่ทำอะไรต่อตัวแมลง จะมีผลต่อไข่ที่อยู่ในท้องของแมลง โดยจะทำให้อัตราการวางไข่ การฟัก และการโตเป็นตัวเต็มวัยลดลง แนะนำยาแมลงที่ใช้ในการคุมไข่แมลง อยู่ในกลุ่ม 16 ชื่อสามัญบูโฟเฟซิน ซึ่งบูโฟเฟซินนะครับจะออกฤทธิ์ต่อไข่ที่อยู่ในท้องของตัวแม่ทำให้ไข่ในท้องฝ่อไม่ฟักตัว พูดง่ายๆนะครับจะช่วยในการตัดวงจรการระบาดตั้งแต่ระยะไข่ก่อนแมลงจะเข้าสู่ตัวเต็มวัย ซึ่งตัวเต็มวัยจะมีความสามารถในการทำลายและก็ดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบพืชได้มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับบูโฟเฟซินใช้ในการกำจัดแมลงปากดูด เช่นพวกเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยกระโดด ยกเว้นจำพวกเพลี้ยไฟและก็หนอนนะครับสำหรับเพลี้ยไฟนะครับแนะนำกลุ่ม 23 สไปมีไซเฟนหรือสไปโรเตตาเมตหรือจะเป็นกลุ่ม 15 ลูเฟลูรอน หรือว่าโนวาลูรอนนะครับสำหรับหนอนนะครับแนะนำกลุ่ม 15 ลูเฟนูรอน หรือโนวาลูรอนนะครับ